กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องอาเนยแหละพี่น้อง ขัดตาพี่น้องเอ้ย หญ้าขัดตาเนาะ แม่น้องอาเนยก็สิมาปอกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ปอกหน่อไม้ถ่าป้าชะนีแหละพี่น้องเอ้ย ก็มีเรื่องสิเว้าให้ฟังเนาะ ว่าเพิ่นมาหรือบ่มาพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิปอกหน่อไม้ไปพร้อมก็สิคุยกับไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ทางนั้นกับน้องคำ น้องกิกกี้ น้องแก้มบุ๋มเนาะ เล่นนำกันพุ้น เล่นบักบานเตาะพี่น้องเอ้ย กับไอคิวพุ้น น้องเนยก็สิปอกหน่อไม้เนาะ มาเด้อ มาเด้อ มาปอกหน่อไม้นำกันจั่งแล้วไวนี่ มา หิมา คิว <coughs> คิวอยากมาปล่อยไว้พี่โลด <coughs> ขออนุญาตพี่น้อง แม่น้องเนยนั่งแบบนี้แล้วแหละเนาะ บ่ได้เอาตั่งมานั่ง นั่งนี่เลยพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาไปต้มนำเนาะ ก็สิแกงนำนะ หน่อไม้ก็เต็มกะต่าพี่น้องเอ้ย หลายก็หลายหน่อไม้ แกงบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย ปอกหน่อไม้ไว้แกงถ่าป้าชะนีพี่น้อง แม่น้องเนยก็สิต้มไว้เนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็พอดีแบบนึ่งข้าวแลงแล้วยามนี้นะ พอดีนึ่งข้าวแลงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเนาะ โอ้ย ข้าวสวยเมื่อกี้นี่เห่า เมื่อกี้นี่เพิ่นเห่า แม่น้องอาเนยพี่น้อง โอ้ ก็สิมีเสียงเพลงดังเข้ามาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง แม่น้องเนยก็โทรไปเนาะ โทรไปหาแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ เพราะว่าโทรไปหาป้าชะนีโทรบ่ติดพี่น้องเอ้ย โทรไปหาแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ ว่าเพิ่นข้ามมาแล้ว เพิ่นข้ามมาแล้วเนาะ บาดนี้เลยสิปอกหน่อไม้รอเพิ่น หน่อไม้บง หน่อไม้โจดพี่น้องเอ้ย พอดีเป็นแหนงน้อยๆ มันได้แกงแซ่บ ว่ามื้อป้าชะนีสิไปกรุงเทพฯ เพิ่นก็หิวหน่อไม้เนาะ เพิ่นก็อยากกินแกงหน่อไม้ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปหา มันกะทันหันโพดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนก็ตกลิ่นๆอยู่ อันนี้ก็เลยสิแกงถ่าเพิ่นใส่กะปูเน่าแซ่บๆเลยพี่น้อง มีกระปูเน่าอยู่3โต4โตหน่อยเนาะ ของมักของแซ่บก็คือกระปูเน่าพี่น้องเอ้ย แต่แกงหน่อไม้ว่าแซ่บซั่น ให้ป้าสนีสดคักๆบ่รู้นี่ เมียจื้นก็บ่ให้เพิ่นกินดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คลำนะอยู่นะกินนั่นแหละเนาะให้เพิ่นกินจืดๆอิหยังไปแหละพี่น้องข้าวสวยบ่จืดๆอิหยังนั่นแหละ อีกอย่างกันเนาะให้เพิ่นคลำ เพิ่นหักลูกหักหลานกันเนาะหักชีวิตตัวเองก็สิบอกเพิ่นคลำ กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อีกอย่างแม่จื้นเคยกินเผ็ดกินแต่ว่ากินบ่เค็มเพิ่นบ่มักกินเค็มแต่เพิ่นกินเผ็ดพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ก็ต้องมีหมักพริกลอนำเพิ่นกินนะ แกงหน่อไม้ก็ต้องมีหมักพริกลอนำแม่จื้นกินนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็สิลิกินอยู่เฮือนแม่น้องอาเนยพุ่นแหละ
น้องน้องมึงกินเด้อ กิ๊กน้องน้องกินน่ะเด้อ
แกงก็สิลิกินอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ให้เพิ่นกิน
เฮ้ยถือมีดมาเดียวนี่บ่
อันเดียวไปเอามาอีกกระซ้ำหนึ่งนะเฮ้ยต้นสิต้มน้ำแบบมันลายก็ได้
กระซ้ำมันใส่อีก
คือเอามีดเลยหั่นนะ ตอนนี้ก็พอดีหนึ่งข้าวแรงแล้วได้นี่ข้างบ่ข้าวกันละบ่
อีกหน่อยจะสิค่ะ
เออยังหน่อยข้างๆบ่
อีหยังพ่อ
พ่อใหญ่จอยน่ะถ่ายกินแต่เพลนแบบว่าแกงละบ่แม่อาเนยว่าซั่นหน่อไม้ แม่น้องอาเนยว่ายังถ้าแกงตอนแลงให้ป้าสนีมาก่อนแม่น้องอาเนยว่าเนาะ เพิ่นก็เลยเออมื้อแลงก็มื้อแลงพุ่นน่ะก็หาก็สิมาปอกนะพี่น้องแต่จริงเขาจะแกงเที่ยงกับท่านเนาะแม่น้องอาเนยแต่บ่แกง ถ้าป้าสนีมาพี่น้อง ว่า เขาถือเข้ามาเด้อผ้าอัน อืม
เตียงนี่บ่
อืม
บ่แม่นบ่
หน่อไม้นี่แข็งพี่น้องบาดมือได้จวดแล้วได้นี่
แล้วมึงน้องกินใบตองเด้อ
เออ
สบายดีพี่น้องเฮาก็จะมาปอกหน่อไม้ซอยแม่น้องอาเนยเด้อปลาลุงเอ้ย
ลูกเอ้ยออกแนงเนาะอัน
แม่น
ภาษายาย โอ้เจ้าได้เบสสีดเนาะ ร่วงคูณบ่ยาย อืม
ต้มบ่
อืมเลือกแล้วก็มันแดง น้องกำไปใส่แท็กซี่พี่น้องวันนี้ <laughs> ใส่แท็กซี่ ใส่สูทอิหยังก็เอิ้น แข็งแท้
ผ้าเอาไว้เอาน้ำมือกูไว้ ผ้า
พี่จอยลืมผ้าบ่
อืมลงไปถิ่มใส่ผ้า
ลืมผ้า เอาเลยค่อยทางนี่จังว่าบัดนี้เสียงรถจักรพอไอคิวมาบ่จักน้อ
มีแต่รถคนผ่านของเฮือนแคมทางพี่น้อง
แม่
อัน น้องกิกกี้โทรหาแม่เพิ่นพี่น้อง โทรหาแม่เพิ่นเนาะ ว่า ป้าชะนีบ่ได้มาพี่น้อง
แม่นอยู่บ่
แม่น้องเอาเนยจังว่ามาคิดหนักอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย เฮาบ่อยากแกล้งเฮาหน่อไม้
แม่นบ่มีกำลังใจเลยเนาะ
ว่าป้าชะนีบ่ได้มาเนาะว่า เซ็นบัตรบ่ได้พี่น้องเอ้ยว่าเขาบ่ให้เซ็นค่ะ
กามเป็นหมัดเป็นหมัด <laughs> กลุ่มไอคิว
ว่าเขาบ่ให้เซ็นข้ามพี่น้องเพราะว่าเขาว่าบ่สิ้นเดือนพี่น้องเอ้ย
ร้อยเบิ่งน้องกินใบตองเด้อ
เขาว่าบ่สิ้นเดือนแล้วเขาบ่ให้เซ็นข้ามมาว่าซั่นนั่นนี่ป้าชะนีอั่นว่าตีกลับไปกรุงเทพอีกคือเก่าพี่น้อง
อืม
พี่น้องนี่ใจขวมใจหายเนาะ เบิดกำลังใจเลยพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์แบบตั้งใจสุดๆเลยพี่น้อง
แม่น
ตั้งใจสุดๆไปหาหน่อไม้มาแกงให้เพิ่นกินเนาะ
พี่น้องมาบ่จะว่าได้ยินเสียงเพลง
เพลงก็เข้ามาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเฮือนไก่กันนางเนยนอนปางหอยพี่น้อง เพิ่นนอนเลยซะหัวแตก ฮ้อนนั่นเหือแตกเหือแตนนี่เบิดเด้อ บางคนมักฮ้อนซะ อ้าว บัดมื้อตายโลกโลยังบ่นอนบ่ ฮะ คือมันได้โลกโลยังบ่นอนเว้ย เขาเมื่อยอุ้มเพิ่นเขาก็เลยเอาถิ่มลงอู่พี่น้องเอ้ย ถิ่มลงอู่ให้เลิงเล่นอยู่อู่ให้บ่ปากบ่ติงคนเดียวเลยเนาะ ไผสิอยากอุ้มอุ้มเต้นเป็นดงๆ เขาก็เมื่อยแล้วว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ป้าเร็ว สวัสดีครับแม่ป้าเร็วลูก ยิ้ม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 เน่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 เอ๊ะอุ้ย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  บ่าเสือจุ่มมุม พาโท จูจูนี่มันเหี่ยวสันบ่จูจูนี่ จูจูน้อยนี่ เหี่ยวแล้วบ่จูจูน้อยนี่คือมันหยอดอยู่ฮะ บ่ จูจูน้อยมันหยอดอยู่เหี่ยวใส่แล้วบ่ เบ้ ตี้แม่เสียเอ้ยช่างได้พี่น้องเอ้ยมันเอาเนื้อครบแขวอ่อนพี่น้องเอ้ย ครบแขวอ่อนน้ำหนามืดอันหนามืดมืดหึนเด้หึนเด้ หึนเด้ช่างเด้ ยิ้มเป็นตาชังเด้อเด้ วีน สบายดีเด้อแม่ครับแม่ป้าครับลูก เสือน้อยใหญ่เลยเด้อครับปานนี้พุ่น ใหญ่เลยเด้อครับเด้อนี่แม่เด้อ มันธรรมดาป่ะท่านว่าตื่นก็อยากลูกโลด เขาเหมือนอุ้มเขาก็เทียมลงไปนี่แหละเนาะ อุ้มก็ปวดแขนเนาะลูกเนาะถ้าเบิ่งป้าสนีมานะลูกเนาะ เนาะ เฮ้ย เสียงน้องเสียบะพี่น้องตอนนี้ก็ปอกแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องอุ้ย เป็นกะละมังเลยพี่น้องมาดูผม หน่อไม้สดๆพี่น้องเอ้ย บอกว่ารอป้าสนีพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าป้าสนีบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องเอาเนยจนบ่อยากเขาแกงหน่อไม้ บ่แม่นว่าเรื่องหยังพี่น้องเอ้ยแบบคิดแบบ แม่ใหญ่จื้นเนาะเพิ่นก็มื้อที่เฮาโทรไปมื้อเมื่อวานนี้แม่ใหญ่จื้นเพิ่นเป็นแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแห้งแบบโทรคอมาเนาะให้ป้าสนีเบิ่งแม่ใหญ่จื้นนำแล้วก็ เพิ่นก็ทั้งเว้าทั้งไห้พี่น้องเอ้ย ทั้งเว้าทั้งไห้แบบติดตามตลอดเลยจนว่าแม่ใหญ่จื้นแบบไข้แน่เนาะเพิ่นติดตามมาตลอด แล้วก็ ยามค่ำมาเพิ่นก็ขึ้นรถมาขึ้นรถมาพี่น้องมาพ้อกับแม่ใหญ่จื้นอยู่มุกดาหารเนาะ มุกดาหารแบบว่าเซ็นบัตรบ่ได้ แม่น้องเอาเนยจังมาเอ้ยคือเป็นแนวนั้นวะ เขาว่าบ่ไปบ่ได้สิ้นบ่ได้เดือนนะเขาบ่ให้เซ็นบัตรข้ามมาพี่น้อง แม่น้องเอาเนยว่าแต่เก่าคือไปสี่ห้ามื้อ มาก็ได้เนาะ มันเดี๋ยวนี้คือแปลกคือว่าแล้วแม่น้องเอาเนยก็บ่ได้ไปไทยนี่ก็3 ปีเลยพี่น้อง3 ปีปลายเลย3 ปีป่ะ4 ปีแล้วพี่น้อง4 ปีแล้ว แม่น้องเอาเนยก็บ่ได้ไปเนาะ แม่น้องเอาเนยก็บ่ค่อยรู้ปานใด ว่าเดี๋ยวนี้ก็มันเปลี่ยนไปแบบใดแน่เนาะ เพราะว่า สมัยคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย น้องเอาเนยน่ะเป็นห่วงแต่แม่ใหญ่จื้นคิดนำปลาสนีป่าเนาะ คิดนำปลาสนีป่าเพราะหยังเพราะว่าเพิ่นก็คิดฮอดแม่ใหญ่จื้นเป็นห่วงแม่ใหญ่จื้นอยากมาดูแลใกล้ชิดพี่น้องเอ้ย ความเป็นห่วงแม่จักส่ำใดพี่น้องเอ้ยทำงานก็ได้แต่เงินค่ารถ ก็เกือบบ่อยากพอเนาะพี่น้อง เงินค่ารถเกือบบ่อยากพอพี่น้องเอ้ยมา ใส่บาตรนั่นแหละพี่น้อง น้องเอาเนยละเมื่อยบ่ฮู้ว่า แม่ใหญ่จื้นก็เป็นโรคจังแหน่ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแบบคือสิหลายโรคแบบมากินหยังก็คือสิคลำอิหยังพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่งสิเศร้าสิโทรมแบบคิดแม่น้องเนยก็คิดหลายพี่น้อง ทั้งเป็นห่วงทั้งสองฝ่ายเลยเนาะห่วงแม่ใหญ่จื้นแหน่ห่วงป้าสนีแหน่เนาะพี่น้อง ก็มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยแม่น้องเนยก็คิดหนัก ตอนนี้แม่น้องเนยคิดหนักพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นพี่น้องเอ้ยว่า ป้าชะนีสิได้มาบ่หรือว่าใดๆเนาะให้เห็นหน้าจะๆกันพู้นพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยก็ยังรอลุ้นอีกคือกันเนาะเพราะว่าโทรไปพอป้าชะนีเซ็นบัตรบ่ได้บ่ได้มาเนาะแม่น้องอาเนยก็ยังแบบ บ่อยากมั่นใจ แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิอัปเดตให้เบิ่งให้ชมเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่าป้าชะนีสิมาหรือบ่มาพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ต้นขามก็ห่มมากใหญ่พี่น้องเอ้ย